สวัสดีครับบ้านมุงพระเครื่องนะครับวันนี้เรามาพบเจอกันใน อี พี ที่หกสามห้านะครับมีพระสวยๆยี่สิบหกรายการมานำเสนอนะครับพร้อมรายการหนึ่งของสะสมนะครับเดี๋ยวเรามาฟังกันท้ายคลิปนะครับก่อนรับฟังรับชมคลิปนะครับนี่เลยแอดไลน์เบอร์โทรนะครับ นี่นะครับปึ้งเข้าไปนะครับรายชื่อหมูนะครับศูนย์ เก้า สาม เก้า หก ห้า สอง สาม หก หนึ่งเบอร์ไลน์และเบอร์ส่วนตัวเป็นเบอร์เดียวกันนะครับ ไอ ดี ไลน์นะครับ M O O R A M สอง นะครับส่งไม่ตรงปกส่งผิดจากที่ไร้แตกหักชำรุดสูญหายผมรับผิดชอบให้ทั้งหมดนะครับเริ่มรายการที่หนึ่งของ อี พี ที่หกสามห้าเลยนะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับเนื้อหาพิมพ์ทรง สวยงามนะครับเป็นพระองค์ใหญ่หน่อยนิดนึงนะครับเนี่ย ค่อนข้างจะใหญ่กว่าปกตินะครับเดี๋ยวผมวัดให้เลยนะครับความสูงความสูงของพระนะครับอยู่ที่สองนิ้วนะครับความกว้างของพระนะครับ อยู่ที่ประมาณสามเซนครึ่งหรือ นิ้วกว่าๆนะครับแต่ไม่ถึงนิ้วครึ่งนะครับความกว้างนะครับสูงสองนิ้วนะครับเป็นพระที่ไหนอะไรยังไงนี่ผมไม่ทราบเลยนะครับเนื้อหาดีนะครับ ไม่หักไม่บิ่นไม่ซ่อมนะครับตามสภาพนะครับนี่ เป็นรายการที่หนึ่งนะครับ รายการที่สอง เป็นพระสมเด็จนะครับ พิมพ์ทรงเป็นเนื้อหาผงพุทธคุณเลยนะครับด้านหลังก็เป็น หลวงพ่อแพรนะครับรูปเหมือนหลวงพ่อแพรนะครับมียันสองตัวแล้วก็มีรูปเหมือนท่านนะครับ เนื้อหาดีนะครับออกน้ำมันนิดๆนะพระองค์นี้นะครับเป็นหลวงพ่อแพรนะครับ เป็นหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับรายการที่สอง รายการที่สาม เป็นพระสมเด็จนะครับเนื้อผงนะครับไม่ได้ตัดปีกนะครับพระนี้เป็นเนื้อผงนะครับ แต่เลอะๆอะไรนี้ผมไม่ทราบนะครับได้มาอย่างนี้นะครับ ไม่ได้ตัดปีกนะครับ เนื้อหาเขาก็เก่าดีนะครับ นี่นะครับ รายการที่สามนะครับ รายการที่สี่ ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงสวยงามนะครับนี่ มีกระเทาะมุมบนนะครับ นี่นะครับเป็นรายการที่สี่นะครับ รายการที่ห้าเป็นพระเนื้อดินนะครับเป็นพระเนื้อดินพิมพ์พระเปิมลำพูนนะครับ สภาพไม่มีหน้าตานะครับสภาพผ่านการใช้นะครับ นี่นะครับ เป็นพระสกุลลำพูนนะครับรายการที่ห้านะครับ รายการที่หกก็เป็นพระยอดขุนพลทางเหนือนะครับ เป็นเนื้อดินนะครับแต่ผมจำไม่ได้ว่ากุไหนนะครับเนื้อหาเป็นเนื้อดิน นะครับแต่ว่า ผมไม่ทราบกุนะครับไม่ทราบกุนะครับเป็นรายการที่หก รายการที่เจ็ด เป็นพระ นางกวักนะครับข้างเม็ดแบบนี้นะครับเป็นเนื้อผงนะครับองค์ค่อนข้างจะโตนิดนึงนะครับด้านหลังมียันจางๆแบบนี้ยันคล้ายหลวงพ่อกวยนะครับเป็นรายการที่เจ็ดนะครับ เป็นรายการที่เจ็ดนะครับ รายการที่แปด เป็นช้างนะครับเป็นช้าง ช้างหล่อโลหะทองเหลืองนะครับนี่ เป็นแบบนี้เลยนะครับ มีคราบฝุ่นคราบอะไรเป็นที่ไหนอะไรยังไงผมไม่ทราบนะครับ ขนาดห้อยคอได้นะครับน่ารักดีนะครับเป็นช้างโลหะนะครับหล่อโลหะทองเหลืองรายการที่แปดรายการที่เก้า เป็นพระหลวงปู่ทิมนะครับมีเส้นเกศานะครับด้านหน้าผงพายกุมารพิมพ์ใหญ่นะครับลงบอลทองนะครับด้านหลังเป็น รูปเหมือนท่านนะครับเป็นคล้ายๆ ทรงคล้ายๆเหรียญนั่งพานแล้วฝังลงไปแต่ว่าอันนี้ไม่มีเหรียญนะครับเป็นรอยรูปเหมือนเฉยๆนะครับเป็นรายการที่เก้านะครับ รายการที่สิบก็เป็นพระขุนแผนนะครับ ผงพายกุมารเนื้อชมพูนะครับหรือว่าสีปูนแห้งนะครับด้านหลังเป็นกิ่งแบบนี้ไม่ได้ฝังลงไปนะครับเหมือนลักษณะ เป็นกดพิมพ์ลงไปนะครับ ด้านหลังเป็นกิ่งแบบนี้นะครับไม่ได้ฝังกิ่งนะครับ เป็นเป็นกดพิมพ์ลงไปนะครับเป็นรายการที่สิบนะครับ รายการที่สิบเอ็ด เป็นพระรูปหล่อนะครับหล่อโลหะทองเหลืองนะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ วัดดอนยายหอมนะครับเขียนอย่างนั้นนะด้านหน้านะครับ ต่อใบก้นนะครับนี่นะครับเขียนตรงนี้นะครับนี่ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะครับ พอเห็นลางๆนะครับนี่รายการที่สิบเอ็ด รายการที่สิบสอง ก็เป็นพระรูปหล่อนะครับ จะเป็นรูปหล่อที่ไหนนี่ผมไม่ทราบที่นะครับหล่อโลหะทองเหลืองนะครับตะไบก้นนะครับ นี่นะครับเป็นรายการที่สิบสองนะครับ รายการที่สิบสาม ก็เป็นพระรูปหล่อนะครับ เขียนว่าหลวงพ่อบุญมีนะครับรูปหล่อโบราณนะครับหล่อโลหะทองเหลืองนะครับ สุโขทัยนะครับจังหวัดสุโขทัยนะครับหลวงพ่อบุญมีสุโขทัยนะครับ วัดอะไรนะครับเดี๋ยวผมดูให้นะครับวัดทุ่งเนินพยอมนะครับเขียนไว้อย่างนั้นนะครับ วัดทุ่งเนินพยอมสุโขทัยนะครับเป็นรายการที่สิบสาม รายการที่สิบสี่เป็นรูปหล่อนะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับ สภาพผ่านการใช้นะครับเนื้อหาก็ค่อนข้างจะเก่านะครับแต่ใบก้นนะครับ นี่นะครับรายการที่สิบสี่ รายการที่สิบห้า เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อทบนะครับพิมพ์หัวไม่ขีดนะครับ หล่อโลหะทองเหลืองนะครับอันนี้เป็นหล่อโลหะทองเหลืองนะครับเป็นรายการที่สิบห้านะครับ รายการที่สิบหก เป็นพระปิดตานะครับ เป็นปิดตามียันข้างๆผมไม่ทราบที่นะครับเป็นเนื้อ ออกใบลานนะครับเนื้อผงผสมใบลานนะครับเป็นรายการที่สิบหกนะครับ รายการที่สิบหก รายการที่สิบเจ็ด เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับแต่นี้เป็นเนื้อดินเผานะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงดีนะครับสภาพค่อนข้างดีนะครับเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะครับ รายการที่สิบแปดก็เป็นสายพิจิตรนะครับแต่อันนี้เป็นแหวนตะกร้อนะครับเป็น ทองฝาบาทนะครับมีเขียนด้านในนะครับว่าเป็นหลวงพ่อขวัญนะครับนี่มีเขียนนะครับ หลวงพ่อขวัญนะครับ หลวงพ่อขวัญแหวนตะกร้อนะครับอันนี้นะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางของแหวนนะครับวัดด้านในนะครับอยู่ที่ประมาณ ไม่ถึงสองเซนนะครับไม่ถึงสองเซนนะผมดูว่าไม่ถึงสองเซนนะครับ ไม่ถึงสองเซนนะครับนี่เซนกว่าๆเกินเซนครึ่งมานิดนึงนะครับ ก็จะเป็นแหวนวงที่ไม่ได้โตก็ ถ้าเป็นคนตัวเล็กผมว่าใส่ได้นะนิ้วนิ้วกลางนะนิ้วนางเนาะนี่ประมาณนั้นนะครับ เป็นแหวนทองเหลืองตะกร้อนะครับรายการที่สิบแปดรายการที่สิบเก้า เป็นหลวงปู่ทวดนะครับทองแดงนะครับปั๊มนะครับหลังหนังสือนะครับ เขียนว่าการเคหะแห่งชาตินะครับ การเคหะแห่งชาติสี่สิบเอ็ดปีการเคหะแห่งชาตินะครับเขียนอย่างนั้นนะครับนี่ เป็นรายการที่สิบเก้านะครับ รายการที่ยี่สิบ เป็นผ้าเนื้อ เนื้อว่านนะครับดินผสมว่านหรือว่าเนื้อว่านนะครับมีกระเทาะด้านบนนะครับมองเห็นเนื้อในครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงดีมากเลยนะครับนี่ แต่ว่าเขาบินนะครับรายการที่ยี่สิบนะครับ รายการที่ยี่สิบสอง เป็นเต่านะครับเต่าหล่อโลหะทองเหลืองนะครับ พิมพ์ทรงแบบนี้ก็ต้องเล่นกันเป็นหลวงพ่อเงินเนาะหรือว่าผิดถูกก็ขออภัยนะครับเผื่อเป็นที่อื่นนะครับ นี่นะครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ รายการที่ยี่สิบสอง เป็นผ้าเนื้อดินนะครับพระล่วงยืนเนื้อดินนะครับพระล่วงหลังลางปืนเนื้อดินนะครับนี่เป็นแบบนี้เลยนะครับผมไม่ทราบกุไม่ทราบจังหวัดนะครับ เป็นรายการที่ยี่สิบสองนะครับ รายการที่ยี่สิบสามมาพร้อมกล่องเลยนะครับนี่นะครับเป็นแหวนนะครับแหวน พัดรวยนะครับเขียนไว้อย่างนั้นนะพัดรวยพัดเฮงนะครับหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะครับจังหวัดนครสวรรค์นะครับเขายังใส่ซองเดิมๆมาอย่างนี้เลยนะครับ เป็นแหวนโลหะลงยานะครับกระไหลทองนะครับเนี่ยเป็นแบบนี้นะครับ แหวนหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะครับนี่ เขาจะมีถุงอยู่มียันอยู่ใต้ท้องวงอย่างนี้นะครับ แต่เขาผมไม่ได้แกะนะครับ เป็นซองเดิมมาจากวัดแบบนี้เลยนะครับ มาพร้อมกล่องแบบนี้นะ เป็นรายการที่ยี่สิบสามนะครับ แหวนพัดรวยนะครับ หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะครับ ผมไม่กล้าแกะเพราะว่าเขายังไม่ได้โดนมือยังสวยอยู่นะครับนี่เป็นรายการที่ยี่สิบสามนะครับ รายการหนึ่งถึงยี่สิบสามนี่องค์ละสองร้อยบาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับ ส่วนยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกองค์ละสามร้อยบาท ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางเหมือนกันนะครับ เริ่มรายการนี้เลยนะพิเศษนะครับ รายการที่ยี่สิบสี่ เป็นงั่งนะครับ มีลูกค้าขอดูงั่งนะครับ นี่นะครับ ผมก็เลยเอามาไลฟ์นะ อันนี้ส่วนสูงนะครับ เป็นงั่งนะครับ ตาไม่ตาน่าจะเคยมีพลอยแต่หลุดไปนะครับ ส่วนสูงของงั่งอันนี้นะครับ ผมมวยนะครับ สูงสามนิ้วนะครับ ความกว้างของหน้าตักอยู่ที่ประมาณสองเซนนะครับ เป็นงั่งนะครับ เป็นงั่ง ด้านหลังมียันแบบนี้แล้วก็มีห่วงห้อยแบบนี้นะครับ รายการที่ยี่สิบสี่นี่เอาที่สามร้อยบาทนะครับ พร้อมค่าจัดส่งนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นรายการพิเศษรายการที่ยี่สิบห้านะครับ เป็นแม่เป๋อนะครับ เกตก็ เป็นมวยผมขึ้นไปนะครับ มีหูด้านหลังนะครับนี่ อันนี้เป็นแม่เป๋อนะครับ หล่อโลหะทองเหลืองนะครับ มีลูกค้าวันนี้ปิดถามกันหลายคนนะครับ แต่ผมปิดไปแล้วก็เลยนี่ได้ ผมยังพอมีอยู่นะครับนี่ อันนี้หน้าตักอยู่ที่ประมาณหนึ่งนิ้วนะครับ สูงอยู่ที่ประมาณ สองนิ้วนะครับ สองนิ้วพอดีเป๊ะเลยนะครับ เป็นส่วนสูงนะครับ กว้างหนึ่งนิ้วสูงสองนิ้วนะครับ ผมว่าห้อยเอวห้อยคอแล้วแต่คนจะถนัดนะครับ เป็นงั่งนะครับ ไม่ใช่ของสัปดนนะอย่างนี้เขาเรียกของเมตตามหานิยมนะครับ เป็นรายการที่ยี่สิบห้า สามร้อยบาทนะครับ รายการพิเศษรายการที่ยี่สิบหกเป็น เป็นตลับสีผึ้งไม้นะครับ จะแกะจากไม้อะไรผมไม่ทราบนะครับ แกะประมาณนี้เลยนะครับ คล้ายลูกจันเลยนะครับ เปิดฝาได้นะครับ <coughs> ทานโทษนะครับ เปิดฝามาก็จะมี ตะกรุด มีผ้าเนื้อดิน แล้วก็มีลูกอะไรอยู่ไม่รู้ครับนี่ จะเป็นแบบ ได้มาอย่างนี้นะครับ ไม่รู้ว่าที่ไหนหรือว่าอะไรยังไงนะครับ นี่ก็เอาที่สามร้อยบาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับ เป็นรายการที่ยี่สิบหกนะครับ สีผึ้งยังมีอยู่นะครับ ดมยังมีกลิ่นอยู่นะครับยังมีกลิ่นแต่ไม่รู้ว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะครับ ผมไม่ทราบนะ นี่นะครับสามร้อยบาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับ แกะจากไม้อะไรก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ เป็นรายการที่ยี่สิบหกครบยี่สิบหกรายการนะครับ อันนี้เป็นรายการเสริมขึ้นมานะครับ เป็นรายการของสะสมนะครับ เป็นตลับนะผมดูว่าเป็นตลับแป้งสมัยโบราณนะครับมันเป็น นี่นะครับเป็นแก้วนะหลายๆสีแบบนี้เลยนะครับ เป็นรูปหัวใจนะนี่นะครับ ปิดเปิดฝาได้นะครับ ความกว้างของตลับนะครับอยู่ที่ สองนิ้วเศษๆนะครับอยู่ที่ประมาณสองนิ้วกว่าๆนะครับ ความสูงอยู่ที่ ก็ประมาณนะครับสองนิ้วเศษๆเป็นรูปหัวใจนะครับ เป็นงาน ผมว่าเป็นงานแก้วสมัยโบราณนะครับอันนี้ผมเอาที่สี่ร้อยบาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับ นี่นะครับเพิ่งได้มานะครับสวยๆเลยนะครับครบนะครับ ยี่สิบหกรายการกันหนึ่งของสะสมช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์บ้านมุงพระเครื่องด้วยนะครับขอบคุณครับ